ก็ ตอนนี้กำลังเดินทางมา ที่จังหวัดอยุธยา อีกวันหนึ่งนะลงพื้นที่แล้วก็เลาะมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ในอำเภอมหาราช
อันนี้มันเป็นเขตของบางปะหันค่ะ
บางปะหันเหรออ๋อบางปะหัน
ค่ะ มหาราชต้องเลยต้อง
อ๋อเลยมหา
มันต่อเขตกันกับมหาราชค่ะ
ต่ อเขตมหาราชกับบางปะหันตอนนี้ พอดีผ่านมา แล้วก็เดินทางระหว่าง ทางก็เห็นโยมเขาเก็บ ผัก นี่เก็บ
ตำลึงค่ะ
ผักตำลึง
ค่ะทาง
ผักตำลึง ไอ้ อ๋อนี่เอาไว้แกง เอาไว้
ไว้ขายค่ะ
ฮะ
ไว้กับเก็บไปขาย
เก็บไปขายและขนาดนี้ได้เท่าไหร่ละ
ค่ะ 10 บาทนะคะ
นี่10 บาทแล้วเหรอโอ้
จ้ะ 10 บาทครับ
แล้วไปเก็บ
บ้านๆเนี่ยคนชอบ
ทั่วไป
แถวถนนนี่แหละค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ปลูกผักอะไรไปบ้างมีนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ผสมไปพอได้ค่าขนมหลานไปโรงเรียน ค่ะ
เก็บผัก10 บาทเหรอ
ค่ะ10 บาท
แล้วต้องไปขายที่ไหน
เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีรถสัญจรเขาจะมากินกาแฟตรงนี้นะตรง เนี่ยตรงบ้านหลังนี้นะตรงที่จะถึงเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็รถมันเยอะ กาแฟร้านกาแฟมันเปิดใหม่ตรงนี้แล้วมันจะผ่านตรงนี้
แล้วเรา เก็บทุกวันหรือว่าเว้น
ไม่ค่ะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้ง
ก็
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ช่วงที่รถเขาจะสัญจรไปมาคนกรุงเทพเขามากินกาแฟค่ะ
แล้วจะพอกินนะ
ก็เพิ่งออกมาก็เพิ่งได้เก็บ
ได้คิดว่าได้เต็มไหมเต็มตะกร้าไหม
ก็เต็มอยู่ถ้าไปเรื่อยๆเดินไปเก็บไปอย่างนี้บางทีก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้อยู่50-60
อ๋อ
บาทรวมกันแล้วก็ไป หาผักอย่างอื่น บ้างเจ้าค่ะ
ก็เท่ากับว่าหาของป่าขาย
หาของตามบ้านๆเราเนี่ยค่ะขาย
ตามริมรั้วตามป่าสองฝากฝั่งเนี้ย
จ้า สองฝากฝั่งอันนี้เพิ่งเดินมาตรงนี้ นี่แหละบ้านตรงมุมนี่แหละค่ะ
ชีวิต
ค่ะ ก็แฟนก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยดีเป็นโรคหัวใจ
ฮะ
แฟนหนูนะเป็นโรคหัวใจตอนนี้เดี๋ยวก็หมอนัดอีกวันที่ 20นี้
โรคหัวใจ
จ้ะ หัวใจแล้วก็ หลอดเลือดริ่มเลือดอะไรหมอบอก เดี๋ยวก็ไปช่วงอกเดี๋ยวกรุงเทพนนทบุรีอีกวันที่ 20นี้ไปอยุธยา พรุ่งเดือนพฤศจิกาวันที่ 9นี่ก็ไป กรุงเทพ
ไปทำไม
ก็หมอนัดค่ะ
โอ้
โรคหัวใจนะคะ แล้วก็ทำงานอะไรช่วยนิดๆหน่อยๆมันก็เหนื่อย
แล้วเงินที่ไหนไปกัน
ตอนนี้ใช้เงินของทุน30 บาทนะคะ มันจะแพงอยู่แต่ช่วงที่เราจ้างรถครับพาไปค่ะ ทีหนึ่งก็500
เป็นรถอะไร
รถปิกอัพที่เราต้องจ้างเขาไป
เข้าไปในจังหวัด
เข้าไปจ้ะเข้าไปในจังหวัดต่อเที่ยว ก็ในวันที่ 20นี้ก็จะได้ครบหมอนัดอีกแล้วก็ไปเดือนพฤศจิกาวันที่ 9นี้ก็ จะแพงหน่อยเพราะว่ามันไกลรถ
รู้ไหมทำไมถึงเกิดมาจน
เป็นที่เวรกรรมแหละค่ะ
<laughs>
ก็เราไม่รู้ว่าแต่ชาติปางก่อนมันทำอะไรไว้ เราก็ไม่รู้จ้ะค่ะ
แต่ที่เรารู้คือทานบารมี
ค่ะ
น้อย เป็นทานบารมีเราสั่งสมมาน้อย
ค่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะเจ้า
พอเกิดมาก็ต้นทุน ในเรื่องของฐานะ ปัจจัยสี่มันจะ ขัดสนไปหมด
ค่ะ
บางคนต้นทุนเขาสูงเกิดมานี่ ทุกอย่างมันกับห้อมล้อมเขาแล้ว ของเราทุกอย่างต้องหา
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือน
ดิ้นรนด้วยตัวเองทั้งนั้นนะคะ
เริ่มต้นคำว่าไม่มีแต่ของเขาเริ่มต้นคำว่ามี และสุดท้าย เราก็มาหมดเวลาชีวิตกับ การแสวงหาเพื่อปากท้อง
ค่ะ
แล้วพออีกสักพักก็เริ่ม แก่ แล้วก็เริ่มมีโรคมีเจ็บ
จริงค่ะอาจารย์
แล้วก็ ฮะ
จริงๆโรครุมเร้าทั้งนั้นนะคะ
ยิ่งอาหารเราไม่
เบาหวานความดันมันรวมหมดอยู่ในนี่หมดเลย
สุขอนามัยด้วยความเป็นอยู่ด้วยรวมหมดมันเลือก จริงๆเราก็อยากจะเลือกแต่ว่าชีวิต เราถูกเลือกมาให้เป็นแบบ
กำหนดมาแบบนี้ค่ะอาจารย์
เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชะตากรรม ทีนี้ใครจะเปลี่ยนได้แค่ไหนก็อยู่ที่ สติปัญญาความเพียรความอดทน แล้วก็การฝึกฝนตัวเอง ก็สามารถเปลี่ยนได้คนธรรมดาให้เป็นเทพเซียนก็เป็นได้ถ้าเขาเปลี่ยนหรือจะเป็นคนขี้เหล้าเมายา ต่อไปอีกก็ได้ มันก็อยู่ที่คนนะ
ค่ะ ที่กำหนดชีวิตของเขาเองนะคะ
ใช่ใช่อย่างตมาเนี่ยตมากำหนดละตมาจะไม่สนเรื่องของเมาและตมามุ่งหน้าสู่ศีลสู่ธรรม
แต่ก่อนเนี่ยแฟนก็เหมือนกันสำมะเลเทเมากินเหล้าดูดบุหรี่
นี่แหละ
ตั้งแต่มาเป็นโรคไอ้นี้แล้วก็เลิกมาเป็นปีหนึ่งแล้วได้ปีหนึ่งแล้วเหล้าบุหรี่ไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้
ก็เนี่ย ก็
พอยังชั่วแล้ว ถ้าไม่เลิกก็หยุดยุติไปเลย
บางที ใช่
หมอเขาสั่งไว้อย่างนั้นค่ะ
นี่คือความประมาทว่าตัวเองยังหนุ่มอยู่บ้างยังแข็งแรงอยู่บ้างเป็นผู้ไม่มีโรคบ้างเข้าใจว่าเฮ้ยเป็นที่ไหนแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
กินมากี่ปีก็ไม่เป็น สูบมากี่ปีก็ไม่เป็น จริงๆ คนเป็นนี่ก็เยอะแต่เราไม่ไปรู้เอง อ้าว แล้วเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องธรรมะธรรมโมเป็นไงบ้างจิตใจ
จิตใจก็ปกติค่ะก็ไปทำบุญที่วัดเรานี่ไป ช่วงเวลาที่มันไม่ไอ้นั่นก็ไปทำบุญ
เคยคิดน้อยใจอะไรไหมชีวิต
ไม่ค่ะปกติ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองได้มาแค่นี้ไม่ได้โทษ มันเป็นที่บุญกรรมค่ะ ไม่ได้ว่าต้องรวยต้องไอ้นั่นขอให้มีอยู่มีกินแล้วไม่ต้องไปเบียดเบียนใครภูมิใจแล้วจ้ะค่ะ
แล้วมีหนี้มีสินอะไรไหม
หนี้สินไม่มีค่ะหากินไปวันๆ ไม่สร้างอยากอยู่แต่ไม่เอา พวกรถพวกอะไรก็มีเฉพาะขี่ธรรมดาไปส่งลูกส่งหลานโรงเรียนแค่นั้น ไม่ดิ้นรนเพราะว่า รู้
ทีนี้เมื่อเจอแล้วก็อยากให้ ได้อริยทรัพย์ติดตัวไปคำว่าอริยทรัพย์ก็คือเรียกว่าทรัพย์ภายใน ไปกับเราทรัพย์ภายนอก อย่างเสือมาเนี่ยโยมทิ้งแล้วตำลึงโยมวิ่งป่าแลบแล้ว
<laughs>
นะมีดมืดโยมทิ้งมันแล้ว
จริง ทิ้งแล้ว
ก็เอาชีวิตรอดก่อน
<laughs>
นะ
อาจจะจริงแหละ
อันนี้คือทรัพย์ภายนอกมันทิ้งได้แต่ทรัพย์ภายในจะ
ค่ะ
ไปกับโยมเขาเรียกเป็นเงาตามตัว
ค่ะ
ก็คือสิ่งที่อยู่ภายในเราอย่างเช่นคำว่าความดี จะติดตัวเราไปแล้วคำว่าความไม่ดีก็ติดตัวเราไปนั่นคือเรียกผล ที่เรากระทำเรียกว่ากรรม ฉะนั้นถ้าอริยทรัพย์เรียกว่ากรรมดีที่เราสั่งสมมีทานมีศีล อย่างนี้ มีการ บำเพ็ญปฏิบัติศึกษาพระธรรม หัดฝึกสมาธิ เคยนั่งกรรมฐานไหม
ไม่เคยค่ะ
นี่ อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เหรอคะ55ค่ะ
ยังเป็นน้องอาตมา4 ปี
ค่ะ
อาตมานั่งแต่อายุ16 17
<laughs> หนึ่ง ที่ไม่นั่งหนึ่งคือ ยังมีห่วงคือยังมีหลานต้องดูแลทิ้งยังไม่ได้ ยังเด็กอยู่
แล้วตอนเป็นสาวล่ะ
เป็นสาวก็ไปบ้างอยู่เหมือนกันตาม ที่ทางบ้านนะแต่ก่อนอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้คนที่นี่ค่ะ
แต่ของ
ไม่ได้แฟนคนที่นี่
อาตมา มัน คล้ายๆกับ มันเหมือนเป็นทางที่เราแสวงหา
ค่ะ
ของโยมมันก็เป็นแบบว่า ถึงเวลาฉันก็ไป แล้วก็ไม่ใช่เป็นงานใหญ่ฉันก็ไม่ได้ไปเงี้ย
ใช่จริงๆเลยค่ะ
มันเป็นแค่ว่า ทำตามแบบประเพณี
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะมา มีกุศลจิตที่น้อมจิตมาทางนี้แล้ว ก็เลยบวชตั้งแต่หนุ่มๆ21บวชจนถึงวันนี้59บวช37 ปีล่วงมาแล้ว ก็ยังภาวนาอยู่ เมื่อคืนก็ยังนอนพุทโธอยู่หัดพุทโธหายใจเข้าพุทเวลาก่อนนอนนะหัดนั่งสมาธิสัก20 นาที30 นาทีก็ได้ หายใจเข้าพุทแต่ต้องตั้งสติก่อนกำหนดข้างใน หายใจออกโธ พุท โธ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าใจสงบ วันไหนไม่สงบก็ไม่เป็นไรก็ขอให้พุท โธทำไปเดี๋ยวทำไปทำมาเดี๋ยวบุญบารมีก็ค่อย แก่กล้าขึ้น แต่สำคัญว่าอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเสียงคนเสียงสุนัขเสียงเครื่องจักรหรือเสียงรอบตัวอย่าไปสน ให้ตั้งสติ อยู่กับเราข้างในและมีแค่องค์บริกรรมว่าพุท หายใจ เข้าโธ หายใจออกพุท โธ หายใจสั้นก็ได้ยาวก็ได้เอาตามสบาย พุท เข้าแล้วก็โธออกทำไปสัก20-30 นาทีก็แล้วแต่ถ้าใจสบายก็ทำไปเจ็บเหน็ดบ้างก็ขยับนิดหน่อยให้กายเคลื่อนจิตไม่ต้องเคลื่อน แล้วเสร็จแล้วค่อยแผ่เมตตาให้ใครให้พ่อแม่ ให้กับตัวเราให้กับครอบครัวของเรา ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เราเคยสร้างบาปเวรภัยมาแต่อดีตชาติปางไหนมาขอให้บุญนี้ส่งผลกับเจ้ากรรมนายเวร ให้เขาได้มีความสุข ความเจริญและได้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าที่ได้ประมาทพลาดพลั้งมาให้กล่าวด้วยหัวใจ มันก็คนไปขอโทษคนด้วยหัวใจและให้บุญเขา และทุกอย่างก็ค่อยดีขึ้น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  ทำไปอย่างโยมเก็บตำลึงนะถ้าเป็นกลางวันโดยที่เราใช้สมาธิ ไม่ใช่เป็นภาพนิ่งถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้หายใจเข้าพุท โธ อันนี้เป็นภาพนิ่ง แต่ถ้าเรา เก็บผักแล้วก็ไม่ต้องกำหนดลมหายใจ เราแค่ พุทโธเดินไปแล้วก็พุทโธ พุท โธไปเก็บผักบุ้งก็พุทโธเก็บตำลึงก็พุทโธ เวลาใครคุยก็คุยเขาได้แต่พอไม่มีใครแล้วก็ พุทโธให้ใจอยู่กับองค์บริกรรมเนี่ยบุญจะเพิ่ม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 แสงสว่างจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ต่อไปความคิดคำอ่านจิตใจเราก็จะมุ่งไปสู่ในกุศลธรรมก็ เดี๋ยว พงเอาเงินให้โยมก็จะ 6,000 ไปเอาไว้ใช้ แล้ว กับข้าวจะเอาไปยังไงเดี๋ยวเอาแอบไว้ที่นี่ไหมแล้วเอารถไป เพราะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ของเยอะ
เอาแอบไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปเอารถเข็นมาเก็บ
เดี๋ยวหายไม่ได้เอา เนี่ยดูดิ เอามาเลยเอาข้าวมาสัก10 ลูก
2,000
6,000 เอาใบละพันมาสัก4 ใบก่อน เพราะว่าวันนี้ลืมเอาใบย่อยมา แล้วเอานั่นแล้วอีก 2,000 ต่างหาก นี่ไม่ใช่โชคนะ กุศลบุญที่โยมเคยทำมานะก็เลยส่งผลให้ ส่งใบรับไป
นี่ครับ
6,000 บาท
6,000นะครับ กราบขอบพระคุณ
ใบละพันสี่ใบ
ในความเมตตาบารมีนะครับ
ใบละสอง
รู้ละ
เป็นข้าวไป
2 4 6
มีข้าวหอมมะลิส่วนใหญ่เลยนี่หอมมะลิทั้งนั้นเลยแต่ว่ามีหลายยี่ห้อ มีเส้นชัยด้วยลูกศิษย์ถวายมาจาก ฉะเชิงเทราเนี่ยของโรงสี โลโก้ก็เส้นชัย เยอะ10 ลูกนะต้องเอารถมาใส่นะไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
ค่ะ พอดีเราจะไปแบ่งให้ ปู่ด้วยพ่อเขาอยู่คน
เอาไข่มาสองชุดแล้วกันถ้าไปแบ่ง
เจ้าค่ะ
เอา
เพราะว่าปู่ก็อยู่คนเดียวดูแลพ่อแฟน
โอ้ยังเอามากับข้าวเป็นสองชุด สองชุด
ดูแลคนแก่ด้วยคน อยู่ข้างในนี่แหละค่ะ พอลูกแกหนีไปทำการทำงานหมดนานๆเขาจะมาทีก็ขึ้นอยู่ที่เราดูแล ค่ะ
นี่นั่นกล่องนั้นเป็นของสบู่นะที่สีฟ้าอันนี้กับข้าวปลา เอาวางให้ถูกแล้วเมื่อกี้ วางข้างบน มาม่ามาม่าอีก มาม่า โอ้นี่ไปเปิดร้านได้เลยนะ อย่าเอามานอกถนนเดี๋ยวรถเหยียบนะเดี๋ยว โยมก็ไปเอารถมาเก็บ
ค่ะไม่เป็นไรหรอกวาง
ผักไม่ต้องเก็บแล้ววันนี้ ได้
เก็บเหมือนเดิมเพราะว่าเราก็ทำอาชีพของเราต่อไป
ทีนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวหายก่อนเดี๋ยว
จ้าเดี๋ยวก็ไปเอารถ
ผักมันราคาน้อยกว่าของแต่มาให้โยม
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็หลายพันแล้วเนี่ย มียาสีฟันมีสบู่ ยี่ห้อ มินภาใช่ไหมว่าอ่าน
มินนภา
ใช่ไหม
มินนภา
มิน ปลาก็มีหลายชนิด รองเท้าเสื้อนี่เหรอ อยู่ในถุงเลยเหรอ เอาไปแบ่งกัน
ลูกโตเท่าไหร่ครับ
เข้าโรงเรียนป.2 ปีนี้ค่ะหลาน
เอาไปเลยเหรอไงบ้าง อ่ะเรียบร้อยเนาะ มีอะไรไหม ถ้วยชามอะไรเอามาด้วยมีไหมมีถ้วยชาม
ด้วยชามมาอีก
เอาไปแล้วเอาไป นมมีแล้วนะ นม
มุ้งคือ
เอาไปมุ้งเอาไป2 ชุดใช่ไหมไป พอไหมมุ้ง2 ชุด
พอค่ะ
พอนะ
อันนี้ก็บุญแล้วล่ะค่ะอาจารย์
โอ้
รองเท้า
เอาแล้วทีนี้ทำไงดีเดี๋ยวไปหน้าห่วงหลังในของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอารถมาแป๊บเดียวค่ะ
ต้องเฝ้าของไหมหายไหม
ไม่เป็นไรไม่หายหรอก
ไม่หายนะ เขียนว่าของกูอย่ายุ่ง <laughs> ไป เอาแล้วปลากระป๋องมียังเอาลงยัง
ลงไปแล้ว
ครบมาแล้วเหรอ
เออมาเออใช่เอามายังไม่เอามาเลยอีกอันนึงอีกขวดหนึ่ง
เอาน้ำพริกเอามาน้ำพริกไป คนไม่มีให้
เอารองเท้าให้คนหนึ่งแล้ว
ไปเยอะๆไม่เป็นไร
รองเท้าเขามีลูกอ่ะเออ มารองเท้าค่ะนั่นน่ะ
เล็กอันใหญ่เล็กๆนี่คุณเล็ก
ขนาด
ก็คุณเล็กลูกเขาไง
ดูไซส์บอกให้โยมดูไซส์ได้ไหม
ลูกเขาจะขาดได้ไหม
นี่ พี่แจ๊คลูกอันเล็กอันเล็ก
เอาแบบนี่ก็ดูทรงก็ได้หมดนะ
ไม่กับเด็กอันนี้สวยนะอ่ะลูกอ่ะอันนั้นมีแล้วนะ
อันนี้ดีกว่าวัยรุ่นนะ
โอ้ใส่ไปได้เรื่องนี้จ้ะของกินอาจารย์
อ้าวไปเรียบร้อยไป
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ คุณอาจารย์
เรียบ ปลากระป๋องไปกี่ชุดเมื่อกี้
สองครับ
สองเลยนะ
ชุดครับผม
สองชุด
เอาตรงนั้นลงมาหน่อยด้วยนะ
ประหยัด เอาไปเผื่อเด็กไปกางเกง เอากางเกงไป ฝนกำลังจะ จดลงมาหน่อยๆตุบตับ โอ้โหกองเบลเลอร์เลย <laughs> คนได้นี่ถือว่า <coughs> บุญเยอะ อึ๊บ ส่วนเหลือ ของใครหนอ มารู้จักเติม ให้กับผู้ที่เขายังขาดแคลนอยู่ นี่เขาก็สู้ชีวิตเดินเก็บผัก ถ้าไม่มาโยมก็ดูเส้นทางแต่มาขับ ทางก็เป็นทางลูก เขาเรียกเป็นดินลูกรังหรือเปล่านะ ที่แรกโกจะเป็นทางตันด้วยนะยังคิดว่าจะถอยไม่ถอยก็ไปต่อเรื่อยๆ แล้วก็เจอโยม เราก็ไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าด้วย นี่โยมดูสองฝั่ง ก็เป็นริมเป็นป่า แล้วก็มาเจอกันอยู่ที่ ในป่า ก็เรียกบุญสัมพันธ์ เนี่ยคนที่ควร เกื้อกูลกัน ช่วยเหลือกัน ดูอย่างนี้นะเขามีความนอบน้อม ในชีวิต กับพระกับเจ้ารู้วิธี พูดรู้วิธีปฏิบัติอันนี้เขาเป็นโดยจิตเขาเองแต่อาตมาก็ไม่ได้ มองตรงนี้ว่าเป็น แต่ว่าก็ทุกอย่างเป็นภาพรวมๆไปอย่างที่พูดถึงว่า แม้แต่ว่า เขาหาเช้ากินค่ำ แต่ว่าพฤติกรรมเขาก็เป็น คนทำมาหากิน แล้วใจก็ไม่กระด้างกระเดื่องอะไรก็เห็นแล้วก็ ยิ่งเมตตาไปอีก ไป เอานะขอยุติเท่านี้ก่อนนะ ฮะ หรือญาติโยมจะให้คุยกันไปตามเส้นทาง ก็ เหตุของผล อยู่ที่ ผลที่เราทำนะโยมเนาะ ก็อย่าตั้งอยู่ในความประมาทนี่คือสิ่งสำคัญ28 ตุลาใครจะมาที่วัดพระพุทธแสงธรรมก็เชิญนะ ช่วงบ่ายโมงก็เริ่มส่งน้ำช่วงเช้าก็ตักบาตรตั้งแต่ 6:30 ขึ้นไปก็ตักกันโน่นแล้วโยมเยอะวันนั้น ตักถึง 7:30 หน่อยดูท่าทางแล้วก็ จากนั้นก็มีการ สวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรมอะไรกันมาพบมาเจอกันนะ แล้วก็มาทานอาหาร ญาติโยมนี่ตัวอะไรแต่ ตัวเขาเรียกตัวเงินตัวทองใช่ไหม เดินผ่านหน้ารถด้วย ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไป ก็มาแล้วก็มา พบมาเจอกันปีหนึ่ง ก็ ลูกศิษย์ก็มาส่งน้ำครูบาอาจารย์มีทั้งพระ ทั้งญาติโยมทั้ง แม่ชีก็มากัน ก็ทั่ว เป็นที่รู้กัน28 ตุลา ของทุกๆปีนะปีนี้ก็เหลืออีกกี่วันเนี่ย วันนี้วันที่16แล้วนะ16ก็อีก12วัน ก็มีโยมจองโรงทานมาเรื่อยๆนะ อย่างวันที่4 ตุลากฐินโอ้โหคน ก็มากันเป็นเรือนหมื่นเลยนะ เอาละก็ขอเจริญพรท่านนี้ก่อน